บทที่สิบเอ็ด สโพธินันทะตอบบาทหลวงเรื่องพระเยซูยังไม่ตายที่ร้านสุวิชานนท์กรุงเทพมหานคร
เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อย มีท่านบาทหลวงที่มาจากบางนกแขวกสมุทรสงครามสามท่านได้นำรูปภาพอันเก่าแก่มากที่ถ่ายมาจากรูปปั้นหรือเขียนเก่าดูคล้ายๆจะถ่ายที่ฝาผนังโบสถ์คริสต์เก่าๆเป็นพันปีเป็นรูปภาพเก่าที่สุดของพระเยซูอยู่ใต้ไม้กางเขนซึ่งเป็นรูปลักษณะที่นอนเอนตัวหน่อยๆแต่ที่ตรงท้องพระองค์ท่านอูมดูเป็นอ้วนพองนูนมากแบบท้องบวมท้องป่องผิดปกติได้นำเอารูปนี้มาให้คุณสะอาดวัชราภัยเจ้าของร้านสุวิชานนท์ที่จำหน่ายหนังสือพุทธทาสภิกขุกรุงเทพมหานครดู วันนั้นพอดีข้าพเจ้าทอธีรทาสและอาจารย์สโพธินันทะ จะไปหาซื้อหนังสือพุทธประวัติจากพระโอษฐ์ของท่านอาจารย์พุทธทาสภิกขุ คือต้องการค้นหาหลักฐานวิชาดูโงเ่เฮงของอินเดีย มีในมหาปุริลักษณะสามสิบสองประการ เป็นพระคัมภีร์ต้นตอบ่อกเกิดของวิชาการดูลักษณะดูโงเ่เฮง ว่าชาติก่อนได้ทำบุญทานอะไรอะไรไว้จึงได้มาเกิดในชาตินี้มีรูปลักษณะโงเ่เฮงดีมีบุญกุศลบารมีสูงอย่างนี้ วันนั้นเป็นบุญกุศลทานบารมีแต่ชาติก่อนๆส่งผลมาแน่นอน ทอธีรทาสจึงได้ยินและได้เห็นรูปภาพพระเยซูและได้ยินคำถามและคำตอบเรื่องนั้นทั้งหมดเก็บไว้ในจอจิตอีกด้วยแลสาธุ ท่านบาทหลวงบางนกแขวกได้ถามเจ้าของร้านสุวิชานนท์ว่ารูปภาพพระเยซูเจ้ามีลักษณะอย่างนี้ถ้าตามแนวความคิดเห็นของพระพุทธศาสนากันแล้วจะตีความหรืออ่านความหมายว่าอย่างไรขอความรู้แจ้งในรูปภาพนี้บ้างคุณสะอาดวัชราภัยก็ได้ส่งรูปภาพนั้นให้แก่อาจารย์เสถียรโพธินันทะ แล้วได้พูดว่าขอให้อาจารย์ช่วยกรุณาชี้แจงตอบปัญหาเรื่องในรูปภาพและอธิบายให้ท่านหลวงพ่อทั้งสามฟังให้รู้แจ้งในธรรมสูตรศาสตร์ที่ท่านได้เคยเทศนาธรรมทานให้แก่ประชาชนต่างๆฟังมาแล้ว วันนี้ขอให้ท่านอาจารย์ช่วยชี้แจงปัญหารูปแบบอย่างนี้ให้ท่านหลวงพ่อได้ทราบอีกทีสาธุ พระเยซูมหาโพธิสัตว์เจ้ายังไม่ตาย สโพธินันทะได้รับรูปภาพมาพิจารณาดูแล้วได้ตอบท่านหลวงพ่อบาทหลวงบางนกแขวกไปว่าโอ สาธุ ผู้ที่ปั้นรูปหรือผู้เขียนรูปภาพพระเยซูมหาโพธิสัตว์เจ้าภาพนี้ช่างเป็นนักปราชญ์ผู้เก็บเรื่องทางประวัติศาสตร์ชั้นเอกของโลกอมตะทีเดียวที่ได้เก็บเรื่องสำคัญที่สุดเอาไว้ให้แก่สานุศิษย์รุ่นหลังๆทราบเรื่องอดีตชีวิตได้เป็นอย่างดีอย่างหนึ่งสาธุ รูปภาพนี้พระเยซูมหาโพธิสัตว์เจ้าผู้วางศาสนาคริสต์แล้วยังถูกตรึงไม้กางเขนรูปภาพดูตามเรื่องมีลักษณะแสดงไว้อย่างนี้ดูแล้วให้เชื่อว่าพระองค์ท่านยังไม่ตายยังไม่ดับจิตตามหลักวิชาการแสดงว่าพระองค์ท่านจะต้องเจริญอานาปานสติภาวนาก่อนอย่างหนึ่ง คือใช้สูตรกรรมวิธีการกำหนดจิตติดตามลมหายใจเข้าและออกที่เรียกกันว่าทำอานาปานสติภาวนาจนเข้ารูปฌานสี่ได้ ทำอย่างนี้คนที่ไม่รู้วิชาการอย่างนี้ย่อมจะเข้าใจผิดคิดว่าตายแล้วไม่มีลมหายใจแล้วเพราะว่าตัวแข็งจะกำหนดอยู่อย่างนั้นกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็แข็งอย่างนี้อยู่ได้ไม่ตาย เวลาออกจากรูปฌานสี่นั้นแล้วร่างกายก็จะเริ่มทำงานมีลมหายใจมีกำลังกายใจแบบเดิมจะไปไหนไหนก็ได้อย่างหนึ่ง หลักฐานสูตรศาสตร์เข้ารูปฌานสี่อย่างนี้มีการสอนมาก่อนพุทธกาลนมนานปีแล้วดังเช่น ท่านมหาฤาษีโยคีโบราณยุคสมัยอุปนิษัท พระคัมภีร์พระเวทเก่าอินเดีย และองค์เซียนชั้นสูงในลัทธิเต๋าจีนสมัยโบราณก็มีการสอนการเข้าวิชาการเข้ารูปฌานสี่เหมือนกัน เพราะเป็นโลกียธรรมสูตรสากลบรมธรรม เหมือนดังสูตรเลขคณิตถ้าใครมีสติปัญญาโลกีดีรู้คิดออกว่าเลขบวกเลขลบเลขคูณเลขหารทำหน้าที่มีอำนาจแต่ละตัวอย่างไรอย่างไรก็ทำเลขเหล่านั้นได้ถูกจะเป็นคนชาติไหนๆมาทำเลขก็ได้ผลลัพธ์เท่ากัน ยกเว้นจะทำเลขผิดเท่านั้นผลลัพธ์ตัวเลขจึงไม่ได้เท่ากันอย่างนี้เป็นต้น ท่านบาทหลวงถามอีกถ้าเข้ารูปฌานสี่ได้จะตายหรือยัง สโพธินันทะตอบท่านหลวงพ่อบางนกแขวกว่า ถ้าเข้ารูปฌานสี่ได้อย่างนี้แล้วก็ยังไม่ตายก็มีท่านรูปแบบพระเยซูมหาโพธิสัตว์เจ้ามีลักษณะแบบอย่างนี้ยังไม่ตายแน่นอนและยังไม่ดับจิตนิ่งตัวแข็งอยู่ในองค์ฌาน ทุกๆพระคัมภีร์กล่าวสอนไว้ตรงกันว่า สาธุคุณท่านผู้ที่เข้ารูปฌานสี่ได้นั้น พระสูตรมีตรัสไว้ว่า ดังเช่นต้นไม้ในป่าต้นกล้วยไม้ที่มันมีรากไม้เกาะติดไม้ตามต้นไม้ต่างๆ แล้วยังออกดอกให้ดูงามตาได้ทุกปีทำไมมันไม่ตาย โดยที่รากของมันไม่ต้องตกลงมาฝังไว้ในดินเลยก็ไม่ตายอย่างนี้ แต่กล้วยไม้มันกินลมกินอากาศก็อยู่รอดได้อย่างหนึ่ง ดังเหมือนสัตว์บางอย่างที่เขาเรียกว่าจำศีลมันไม่กินอะไรอะไรเลยก็อยู่ได้ครั้งหลายๆเดือนก็มี มันจำศีลไม่ตายเรื่องนี้เป็นปริศนาฝากให้คิดพระเยซูมหาโพธิสัตว์เจ้าผู้วางศาสนาคริสต์ไว้ในโลกนี้ได้พอท่านออกจากรูปฌานสี่ตามกำหนดจิตได้แล้วตัวก็อ่อนลงมีลมหายใจร่างกายก็ทำงานได้ตามปกติ ลุกขึ้นจะไปไหนไหนก็ได้ตามเดิมนั่นเองอย่างหนึ่ง ท่านบาทหลวงถามอีกว่าถ้าเข้ารูปฌานสี่ได้แล้วจะตายในรูปฌานสี่เสียเลยจะได้ไหมขอความรู้แจ้งในธรรมทานข้อนี้อีกด้วยสาธุ สโพธินันทะตอบท่านบาทหลวงบางนกแขวกอีกว่าเข้ารูปฌานสี่แล้วตายในรูปฌานสี่นั้นก็ได้มีการตายแบบอย่างนี้มามากส่วนมากเป็นพระอริยครูผู้สอนการเจริญรูปฌานและอรูปฌานท่านก่อนจะมรณภาพมักจะมีมรณญาณคือรู้วันเดือนปีที่จะละสังขารว่าจะตายในวันไหนวันไหนปีใดปีใด แล้วทิ้งผลงานการสอนวิชาการนั้นให้โลกเขารู้ว่าที่ฉันสอนไปนั้นฉันก็ทำให้ดูได้สอนไว้ไม่ผิดเข้ารูปฌานสี่ตัวแข็งดับจิตมีร่างกายแห้งไม่เน่าเปื่อยให้ดูจะอยู่อีกหนึ่งร้อยปีหรือเป็นหนึ่งพันปีก็มี ดังเช่นพระศพของพระสังฆปรินายกเว่ยหลาง หุยเล้งหรือพระเถระผู้ใหญ่เมืองไทยก็เคยมีแต่ศิษย์ไม่ค่อยจะรู้เรื่องนี้ว่าท่านดับจิตในรูปฌานสี่ตัวจึงแข็งร่างกายไม่เน่าเปื่อยจะเอาพระศพไว้อย่างนั้นกี่ปีก็ได้ ท่านบาทหลวงบางนกแขวกถามอีกว่าการที่เข้ารูปฌานสี่ตายดับจิตในองค์ฌานนั้นได้ แล้วยังต้องเกิดอีกไหม หรือชาติหน้าชาติหน้าจะไปดีสูงต่ำอย่างไร สโพธินันทะตอบท่านบาทหลวงบางนกแขวกอีกว่าการเข้ารูปฌานสี่ตายได้นั้นเขาจัดไว้ว่าเป็นอริยบุคคล เป็นนักปราชญ์ครูบาอาจารย์สอนมนุษย์โปรดสรรพสัตว์ได้แล้ว เป็นอริยครูที่ไม่สอนผิดสัจธรรมแล้ว รูปฌานสี่ยังเป็นโลกิยฌาน ก็คือโลกิยธรรมอยู่จึงต้องเกิดอีก แต่ไปเกิดในที่สูงดีก่อน มีองค์ธรรมรับรองไว้ว่า หนึ่ง ได้ปิดประตูนรก คือไม่ตกนรก สอง ปิดประตูเดรัจฉานชาติ คือไม่ต้องไปเกิดเข้าท้องของสัตว์เดรัจฉานชาติต่างๆ สาม ไม่ต้องเกิดเป็นเปรต ยักษ์ มาร อสุรกาย สี่ เกิดในมนุษย์ภูมิที่ดีมีปัจจัยสี่สมบูรณ์ดีก่อน ห้า ถ้ามีบุญกุศลเก่าสร้างสมไว้ก่อนมากๆ ก็ไปเทวภูมิก่อน เรื่องการเกิดอย่างนี้ถ้าเอาตามแนวพุทธภูมิสอนไว้ว่า ให้ยินดีในการเกิด เพื่อสร้างสมบุญกุศลโพธิสัตว์บารมีไปแล สาธุ เร้าอารมณ์อยากคิด เร้าจิตอยากเรียน จึงทำให้เกิดมี สโพธินันทะวันนี้ สโพธินันทะขอตอบพูดไว้เสียเลยว่า พอได้ศึกษาพระสูตรหลายภาษา จบหลักสูตรใหญ่ๆเกี่ยวกับเรื่องเข้ารูปฌานและอรูปฌานของทุกศาสนาแล้ว และยังได้เคยพบเห็นผู้ที่เข้ารูปฌานสี่ได้ และผู้ที่มีมรณญาณรู้วันตายของตนได้จริง จึงเกิดจิตคิดกระตุ้นใจ ให้เกิดโพธิจิต คิดถึงสรรพสัตว์ในโลกนี้มาก เอาเพียงแค่เพื่อนมนุษย์เราที่รู้จักกันก็พอแล้ว ดังในพระคัมภีร์โพธิสัตว์อวตารสูตรได้กล่าวไว้ว่า มนุษย์ทุกคนในโลกนี้มีวันเกิดมากันหมดแล้ว ก็เกิดผ่านๆไปแล้ว ไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้แล้ว ต่อไป จะต้องเผชิญหน้ากับเรื่องวันตายกันหมดทุกคน กรรม แล้วยังมีอีกพวกหนึ่ง ที่ผ่านการเกิดมาเช่นกันแต่ยังไม่ตาย กรรมวิบากให้เป็นโรคภัย ที่มีเงินทองบำรุงรักษาหายได้ ก็ยังเป็นบุญไป แล้วพวกที่ไม่มีบุญพอที่จะรักษาให้หาย หรือจากหนักเป็นเบาลงได้ พวกนี้ช้าหรือเร็ว ก็จะต้องรับกรรม ตายแน่นอน บ้างปลงไม่ตก ทำใจปล่อยวางไม่ได้ ได้แต่ร้องทุกข์กายทรมานใจ ขอความช่วยเหลือ มีมากมาย กรรม สโพธินันทะ พอได้สติเห็นภัยในวัฏฏะสงสาร จึงคิดว่า ถ้าพวกทุกข์กายใจเหล่านี้ ถ้าได้มีโอกาสศึกษาการเรียนรู้กรรมวิธี เข้ารูปฌานสี่ไว้บ้างแล้ว เท่าที่ได้เห็นมา พวกนี้มักจะมีสติปัญญาที่จะช่วยตัวเองได้บ้าง ดังเช่นเป็นคนใจกล้าไม่กลัวตาย ไม่กลัวทุกข์มากนัก ไม่กลัวผีสางนางไม้ที่คนเขาสร้างเรื่องการขึ้นหลอกคนดูคนฟังเรื่อง ได้ง่ายๆ แล้วก็กลัวตามนั้นไป ถ้าเป็นคนที่ได้เคยเรียนรู้เคยฝึกทำรูปฌานสี่มาบ้างแล้วจะไม่กลัวจะหัวเราะว่าผีสางนางไม้นั้นจะมีจริงก็ได้ไม่มีจริงเลยก็ได้ ไม่หวั่นไหวในจิตใจเลยอย่างนี้เป็นต้น ถึงแม้จะนอนเจ็บไข้ได้ป่วยคอยวันตายอยู่แต่การปลงใจทำจิตได้ง่ายกว่าพวกที่ไม่รู้เรื่องธรรมนี้มาก ยิ้มสู้คอยวันตายได้มากแล แล้วพวกที่ได้เคยเจริญรูปฌานสี่มาก่อนภายหลังล้มเหลวไปไม่รอดแต่พอถึงวันที่จะหมดอายุในโลกีคือวันตาย พวกนี้มักจะมีสติปัญญาดั้งเดิมมันหวนกลับมาอีกหวนกลับมาทำให้เกิดมีมรณญาณ คือญาณที่รู้วันแตกดับของสังขารว่าวันไหน ว่าปีไหนปีไหนจะตาย เรื่องนี้มีจริงได้พบเห็นชาวพุทธจีนและไทยมาหลายท่านแล้วสาธุ แล้วขอเตือนสติสหายธรรมทานทั้งหลายไว้ว่าอย่าไปหลงเชื่อหลงงมงายในอารมณ์ง่ายๆนะพอไปฟังเขาพูดเรื่องรูปฌานและอรูปฌานเขาสอนได้เก่งๆก็คิดว่าผู้นั้นได้บรรลุถึงธรรมนั้นแล้ว ระวังระวังจะถูกหลอกลวงต้มตุ๋นไปง่ายๆจงใช้หลักกาลามสูตรไว้ก่อนนั่นจะปลอดภัยมากแลสาธุ ท่านบาทหลวงหลวงพ่อทั้งสามท่านได้ยกมือขึ้นไหว้อาจารย์สโพธินันทะกล่าวขอขอบพระคุณที่ท่านได้ให้ความรู้แจ้งทางอนุสัยจิตใจและได้ตอบปัญหาที่ขัดข้องใจสงสัยมานานปีอย่างนี้มากสาธุขอแสดงความเคารพคุณธรรมในดวงจิตที่ท่านมีโพธิจิตที่แบ่งปันธรรมทานให้ความรู้แจ้งแก่สรรพสัตว์อีกด้วยสาธุ ถ้าพวกเราเจริญธรรมตามแนวสติปัญญาธรรมชาติจักษุอย่างนี้ ชาวพุทธและชาวคริสต์ก็เป็นญาติมิตรสหายในวัฏฏะสงสารได้ดีตลอดทุกชาติภพได้แล สาธุ บันทึกสนทนาธรรมนี้โดยทอธีรทาสพุทธศักราช สองพันห้าร้อย โอโชคดีพระเจ้าประสาทพรให้แก่ทอธีรทาสเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ฉันได้เห็นรูปภาพพระเยซูเจ้าและได้ยินได้ฟังอาจารย์สโพธินันทะตอบบาทหลวงบางนกแขวก แล้วช่างประทับจิตติดวิญญาณเก็บไว้ในจอจิตมาจนถึงพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก วันนี้ทอธีรทาสมีอายุ แปดสิบห้า ปีแล้ว ต้องถือว่าพระเยซูมหาโพธิสัตว์เจ้าที่เคารพ ท่านได้ประสาทพรให้แก่ข้าพเจ้ามาก จึงมีสุขภาพกายใจอายุยืน และมีบุญ โอกาสมีโชคดี ได้เรียบเรียงเขียนพิมพ์ผลงานของพระเจ้าอีก เรื่องความลับในวิชาการของพระเจ้า ให้ชาวโลกรู้แจ้ง ในการที่พระองค์เจ้าท่านได้ถ่ายทอดธรรมทานให้เป็นมรดกโลกวิชาการ ด้วยจิตถึงจิต คือพอได้เห็นรูปภาพ เข้าใจ มีสติปัญญารู้แจ้งความหมาย แล้วที่พระเจ้าเปิดโลกก็จะซาบซึ้ง ประทับจิตติดวิญญาณ เก็บไว้ในจอจิต สาธุ สืบไปแล้วแล สาธุ จากทอธีรทาส สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก